สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ นี่เดี๋ยวจะ สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน เดียมงาม เจ้าแล้วเจ้าอะ
สวัสดีครับ
เสื้อดีสีสดใสตลอดเลยเนาะเจ้าเนาะ
บ้านเรา
คนมันมีความหักวะนี่
อยากมีอยู่ครับ
เคยเห็นว่าโทรศัพท์เบิดมือเบิดเว้น
จักบอกกับไผ
โอ้มาอยู่ สวัสดีครับ วันนี้พามาดูอาการนะครับ
เรื่องอาการ
ของพี่เซมนะครับ
ของแซมซั่นครับพี่น้อง
นี่ผมบอกแล้วว่า2-3 วัน หมอยาหมอเต้ยนี่หมอยานี่สุดยอดครับ อาการของเขาก็ อาการบวมนี่ก็ลดลงแล้วนะครับ
ลดลงอย่างปลิดทิ้งเลยนะครับเห็นอาการอย่างแบบ อีกว่าเกิน2-3 วันนะครับ
ยาเอามาจากเขาไหน
เขาเลี้ยงซานครับพี่น้อง
<laughs> สั้น
ครับ
ยังจำได้อยู่เนาะ แต่ว่าได้จำไม่ได้แล้ว
เคี่ยวยาประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ เคี่ยวยาตัวนี้ครับ
อันนี้พาบุญส่งมาเยี่ยมอาการครับ
ครับ
พาบุญส่งมาเยี่ยมอาการพี่แซมซะหน่อย
เฮ็ดเอียงครับพี่น้อง
อยากถูด้วยตดใส่ด้วยนะ
โอ้ย นี่ครับ
เอาไว้ยังเนาะกระปุกลูกกระปุกลูกอีสี มาเล่นน้ำข่อยนี่ คือวางสั้นละ นี่ เริ่มดีขึ้นแล้วครับ
อาการ เริ่มหายดีแล้วเด้อครับพี่น้องครับผม
แม่น ภาคในเจ้า ภาควะ
ครับ
<laughs> สวัสดียามแลงครับพี่น้อง
สวัสดีครับเป็นยังไงเนาะอากาศหนาวดีป่ะเนาะครับผม
สวัส ดีตอนเย็นๆครับ เป็นไงบ้างครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ อากาศหนาวมาทางนี้ไหมเนาะ ทางนี้ก็
แซมซั่นถามว่าเป็นหยังอิหยังคือหน่อยๆจังซั่น <laughs> อิหยังคือจุลุขาวๆอยู่วะ
นี่นางหน่อยจุดๆดุดๆ
คือของเฮาอยู่วะ
อืดๆอยู่ไป
โอ้ยามใดบุญส่งสิซ้ำไอ้แซมซั่นเนาะทิศ
ฮะ
จักปีเนาะ
ยามได้10 ปีพุ่นแล้วเนาะ
โอ้คือสิโดนแต่ว่าทิศ
ง่ายกับจุดรุดอยู่สำนั้นน่ะ มันจะคือกันนี่เลยเนาะ
เนาะ
ต่างบางตัวแบบ ง่ายยาวต่างบางตัวง่ายก็บ่ค่อยออก
อ๋อ
คือว่าแล้วตัวใหญ่ง่าบ่ออกก็มีแต่ตัวน้อยง่ายยาวก็มี
ครับ
นี่ละ มันก็แล้วแต่ สร้างแต่ละตัวครับ บ่คือกัน การเจริญเติบโตของแต่ละเชือกไม่เหมือนกันครับ
นี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งอาการของแซมซั่นของเรากันสิ เริ่มหายดีแล้วเด้อครับพี่น้อง ครับเบิ่งบุญส่งของเรา ไปกินได้ครับ ในคอนเทนต์ของเราครับพี่น้อง เบิ่งครับ มีความสุขหลายครับพี่น้องวันนี้พากันไปตัดไม้มาครับผม แต่เช้าพุ่นครับโอ้ยแต่เช้าพุ่นนะ แต่บ่ายแต่บ่าย ครับเบิ่งครับ เบิ่งบุญส่งของเฮา บ่ได้สนใจแซมซั่นเลยครับ นี่เนาะครับเนาะ พี่น้องครับ เบิ่งแซมซั่นก็สิเป็นช้างที่แบบมักช้างน้อยคือกันเด้ครับผมพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งขาเพิ่นก็อาการที่บวมๆก็เริ่มลดลงแล้วเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ เบิ่งครับ เห็นบ่ครับผม นั่นขาหน้านะครับ ที่ก้าวมาข้างหน้านะครับผม นั่นแหละครับผม อาการก็เริ่มลดลงแล้วครับ เฮาก็ทายาให้เรื่อยๆครับ เช็ด เดี๋ยวข้อยสิตัดหญ้าต้นให้
หญ้าตัวใด ตัดให้ช้างนะ
ครับ
ก็จะมืดๆสักนิดหนึ่งนะครับ ประมาณช่วงเย็นแล้วนะครับ แดดร่มลมตกแล้วแสงก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่ครับ ดูความสวยงามของพี่แซมซั่น แล้วก็ความน่ารักของบุญส่งนะครับ นี่มากวนเขาอย่างเดียวอะ นี่ขอดูความน่ารักของควาญเต้ยครับ นี่ครับ เสื้อสีชมพูครับ โอ้โห เสื้อหวานแหววครับ ชื่อน่ากลัวตัวน่ารักครับ
โอ้โห
นี่ครับ <laughs> เมื่อกี้ก็ไปตัดต้นไม้มาครับ
โอ้ ความฝันของผมนี่ ถ้าว่าผมได้บุญส่งนี่งาเงาคือแซมซั่นนี่ โอ้ สิดีเลยครับพี่น้อง
เออ ยังน้อยอยู่เนาะ เออ มันใหญ่ไปมันก็ยาวส่ำกันละ คนเฮามันต้องมีความฝันไหม ฝันตอนตื่น อย่าฝันตอนนอน เพราะมันจะเป็นแค่ความฝัน ถ้าฝันตอนตื่นแล้วลงมือทำ ฝันนั้นอาจจะเป็นจริง อันนี้ก็ว่าความฝันเด้อพี่น้อง <laughs> เจ้าอะ อันนึงนี่ไปตัดต้นใบเนาะเจ้า สองต้นนั่นเจ้าขึ้นเนาะ ต้นที่มีมดแดงเจ้าให้ค่อยขึ้นเนาะติดเนาะเจ้า
บ่แม่นเจ้าเรียกเองที่เคยแต่ปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นไปเออกันกันจังโตเนี่ยเออ
สลัดเจ้า <laughs>
พี่เห็นว่ามือข่อยข่อยจับเลยน้ำนี่
เจ้าหยัง
น้ำนี่เห็นเลยนี่
เอ้ยน้ำยัง
หลุดลงมาเลย ต้นแก่เลย
แม่นดอก
น้ำนี่ก็หลุดเลย
บ่แม่นจับน้ำต้นแกดอกเจ้ามาขึ้นต้นแกตอนไหน
แก่ตอนต้นสุดท้ายดี เต้น
เว้ย
ใส่คือลิงนี่ตัวเต้นจากต้นนั่นขามไปต้นนี้
แม่นดอก เอาคัดขาเจ้าของลมไปถึงน้ำมายาลาบนั่น
โอ้นั่นที
นี่ครับดูให้ดูครับ ความอลังการความสวยงามครับความน่ารักครับ
บ่ค่อยได้ออกไปไอ้กันได้เทียเนาะบ่ได้ไปให้งานกันได้เทียครับงานก็บ่ค่อยมีครับบ่ค่อยมีบ่แม่นบ่ค่อยมีบ่มีเลยครับ
คุณทรงครับ ฮะ บ่มีครับโควิดภาคสองครับ บ่มีเลยครับงานครับ
ทั้งที่รับงานนำกันไปก็ สองงาน
งานก็ยกเลิกมาแล้วครับ
ครับแซมซั่น
แต่ก่อนนี่ ข่อยเปิดเฟซนี่ข่อยเห็นรูปสร้างได้ง่ายยาวๆข่อยมักเบิ่งเท่าใดติ
อืม
นำคลิปคือกันแต่ก่อน สร้างได้ที่เขาถ่ายลงแล้วเขาไอ้ตัวใดง่ายยาวๆข่อยก็นั่งเบิ่งม่วนๆไหม
มีความสุขเลยเนาะ
ความฝัน มีความสุขว่าอู้เฮาคือถ้าได้จังซี่จัก เสือกหนึงจังซี่นะ คือสิดีเนาะข่อยว่าจังซี่นะ
นี่ครับพี่น้อง บ่แม่นแค่มีแต่ความฝันนะครับต้องมีความรักจั่งสิอยู่นำกันได้ครับพี่น้อง
เอาไปสุดยอดเอาจัดไป เอาคือสะเว้า
อย่าฟ้าวให้เล่นสดได้ไหมก็ให้คิดได้ไหมล่ะ
คิดอยู่ <laughs>
นะครับ มีแต่ความฝันซื่อๆบ่ได้ครับต้องมีความรักจั่งสิอยู่นำกันได้
แน่น
จั่งคือจั่งบุญส่งนั่นล่ะ ก็มีคน เพิ่นเขามาถามซื้อเรื่อยคือกันเด้ผู้นั้นเพิ่นก็มาแต่ผมก็สงสารเพิ่นเนาะ คนได้อยู่นำกันแล้วเนาะทีเนาะเพิ่นก็คือคนในครอบครัวผมคนหนึ่งก็ บอกเพิ่นว่าโอ้บ่ได้ขายดอกเฮ็ดจั่งใด นะครับก็เลยเลี้ยงนำกันอยู่จั่งซี้ครับบุญส่ง ยามดื้อก็มีคือกัน
มันก็มีเป็นธรรมดาเนาะ
มีกันครับพี่น้อง นี่ครับ บุญส่งเฮา
ผิดเฮาก็ลงโทษ
ครับ เป็นช้าง
เป็นธรรมดาครับ เขาสิได้ฮู้ความ เวลานั้นเขาสิได้ฮู้ว่าเขาผิด
ช้างที่แบบ อันนี้นะครับ
เฮาบ่ได้ปล่อยปละละเลยครับ
ครับ
ว่าถ้าว่าเขาผิดเฮาก็ลงโทษ ถ้าว่าเขาบ่ผิดเฮาก็บ่เฮ็ดหยังเขาครับ
แม่น มีครับ มีครับ ลงโทษคือกัน
เขาสิได้ฮู้เนาะ
แม่นครับ
เขาสิได้ฮู้ว่านี่ผิดเด้อ บ่ให้เฮ็ดอีก
คือเพิ่นว่าล่ะ รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตีครับ
ถ้าว่า
วัวหายจั่งล้อมคอก บ่ทันเด้ครับพี่น้อง
บ่ทัน บ่ทัน
ต้องล้อมคอกก่อนงัวหายครับ
ถ้าว่าเฮาบ่ตีเขานี่ ต่อไปเขาก็สิเฮ็ดอีก
ครับ บ่แม่นว่าเฮาสิไปตีพ่อเป็นแบบพ่อให้
บ่
ล้มหายตายจากกัน บ่แม่นเด้ครับ
มันบ่มีดอกที่ตีจนล้มหายตายจาก บ่มีดอก
คือเฮาตีลูกตีหลานเฮานี่ล่ะ
เฮาก็ดูแล
ใส่ละ เออ เทื่อหนึ่ง เออ เอา
บ่มีดอกตีจนตายเนาะ
เออ เฮาก็ฮู้ให้เขาฮู้ว่า อันนี้ผิดเด้อ เฮ็ดจังซี่มันบ่ถูก
เฮาก็รักษาอย่างดีเด้เนาะยาหยังเฮาก็มีหมดซุอย่าง
ครับ โอ้ ผมส่งผมที่ป่วย อาการป่วยก็ โอ้ ผมรักษาแล้ว
หมอก็มี
ครับ
ทันท่วงทีเนาะ อยู่ไกลนำ
ครับ
ไกลหมอครับ
อันนี้ผมก็ขอแต่ให้เพิ่นร่างกายแข็งแรง นิสัย สุขภาพอิหยังดีทุกอย่างทุกแนวก็โอเคแล้วครับผม บ่ต้องงาม บ่ต้องอันนี้คือเขาดอก ขอแต่แค่เพิ่นก็คือเฮาหั่นล่ะ คนเฮาช้างกับอิหยังคือกัน อยู่นำเฮาคนเลี้ยงอะ คันเฮาเอาใจใส่เขา เข้าใจ เฮาก็ มันก็บ่มีปัญหานะ แต่คันเฮาแบบเลี้ยงด้วยความจั่งใดล่ะ กดดันอยากให้เป็นนั่นเป็นนี่ บางเทื่อก็ลวงมันบ่ล่ะ คือลูกคือเต้าเฮาล่ะ เฮาบังคับให้เพิ่นเฮ็ดในสิ่งที่เฮามัก กับสิ่งที่เพิ่นมัก
มันก็บ่ได้แต่คันสิปล่อยเขาเกินก็บ่ได้
มันบ่คือกันเด้ แม่น ปล่อยเกินก็บ่ได้ ก็ต้องมีแน่จังซี้นะครับ
โอ้ โอ้ มีเหตุผล เจ้ามีเหตุผลนะเจ้า มื้อนี้สาระก็มาครับ
สาระก็มา สาระแหน่ก็มีครับ
ใบกะเพราก็มี นี่ครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ช่วงท้ายจะให้บุญส่งเต้นให้พี่น้องได้เบิ่งจักหน่อยเนาะพี่เนาะ เพราะพี่น้องเพิ่นหายคิดฮอดคิดถึงเนาะ
แม่น
ก็อันนี้นะครับผม มันสิพออันนี้แล้วบ่
พอแล้ว เอามา
มา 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 ใช่ล่ะ ตะขอผม
นี่ดิ นี่ครับ
มา มา ตะขอ มา มาเร็ว
ควาญช้างบ่มีตะขอก็คือตำรวจบ่มีปืนนะครับ
พี่น้อง
นี่ครับ แม่นว่าสิ
เออ
ถ้าบ่มีตะขอก็คือตำรวจบ่มีปืนด้วย
อันนี้ก็บ่แม่นว่าเฮาสิเอาไว้ตีแต่ซับเพิ่นเด้อพี่น้อง เฮาก็เป็นแบบตัวแทนบรรพบุรุษนะครับพี่น้อง
โอ้ย ก็มีอุปกรณ์เนาะ
เออ นี่ก็
เขาคืออุปกรณ์เขาเนาะ
วิธีเลี้ยงช้าง เออ มา เฮ้ย
เอาอธิบายง่ายๆเด้อว่า ควาญช้างบ่มีตะขอนี่คือตำรวจบ่มีปืนครับ ถ้าตำรวจบ่มีปืนผู้ร้ายบ่ย้านเด้
แม่นครับพี่น้อง
ผู้ร้ายบ่ย้านดอก
เฮาก็บ่ได้เอาไว้แต่ตีแต่ขาเพิ่น เฮาก็เอาไว้แต่คือให้เพิ่นฮู้เพิ่นหยัง มาพี่มา มาเร็วๆ โอ้ย มา มา
สิไล่จับอย่างเดียวบ่ได้ดอก จับบ่มีปืน ขนาดมีปืนยังบ่ให้จับอยู่เนาะ
ครับ
ผู้ร้ายเนาะ
เอาเต้น
บ้าดิ
เอาเต้นก่อน
เอาเต้นให้
เอาโชว์ โชว์ก่อน
ส่งเต้นส่งท้ายแนว
เอาเต้นดิ เออ เต้นก่อน
ตึงตึง เออ ตึงตึง เออ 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 ได้ขมวด
เอาเต้นแล้ว
โอ้ย เฮ็ดคือบ่อยากเฮ็ดว่ะ
โอ้ คือเฮ็ดดีแต่ว่า ป๊าด คือเฮ็ดงามแต่ว่า เออ ป๊าดติโท
เออ โอ้ย โอ้ เฮ็ดดีๆ เด้
เอาเต้นดีๆ เอาเต้นเลย เอาเต้น โอ้ คือเฮ็ดงามแต่ว่า ป๊าดติโท ป๊าดติโท โอ้ เอาเต้นดีๆ เอาเต้น โอ้ คือเฮ็ดงามแต่ว่า ป๊าด เบิ่งละ
อิหยังวะ โอ้ คือดอก
มาพี่ มา มา เอาเต้นดีเลย เอาเต้นดี เอาเต้นดี
เต้น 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 เต้น
เต้นดี เอาเต้นดี เอาเต้นดี เอาเต้นไป เอาเต้นไป เอาเต้นกันเลย เอาเต้นดี เฮ้ย ตึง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  เอาเต้นดี
เวลาบ่มีคนเบิ่งนี่คือเต้นดีแท้วะ
เออ เต้นดี แฮะ เต้นดี
เออ เต้นให้คนเบิ่งแหน่จักหน่อยบ่เต้นเลย
เอาเต้นดี
เอา เออ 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 เออ
เต้นดี เออ เต้นดี เออ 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 เต้นนะ เออ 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 เออ
เออ เออ เออ คือแท้วะ
เอาตึงตึง เอา
ตึงตึงยัง
เฮ้ย เอา โอ้ เอาเต้น โอ้ โอ้
โอ้
เต้นดี เต้นดี เต้นดี
ตึงตึงยัง เออ เออ เอา เท่านี้ละ โอ้
ขี้คร้าน ขี้คร้านโพดสร้างอะไร มา
คลิปนี้ก็
มา มา
ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมคลิปของพวกเรานะครับ ทุกๆ คลิปนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ก็กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจด้วย ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ